สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบกับสาวนางพาแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวนางก็ลุกแต่เช้าๆมาค้างหวดข้าวปลาไว้พี่น้อง น้องใหม่น้องมิวก็ลุกแต่เช้ามันเป็นเช้าวันจันทร์พี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ลุกแต่เช้านี่สาวนางก็สิชวนน้องมิวน้องใหม่ลงไปหดผักอยู่หลุมเด้อพี่น้องอยู่สวนของเอื้อยแหละในสวนตอนนั้นเด้อพี่น้อง หัวลมก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศมื้อนี้ฮะก็สิหนาวๆแน่ อากาศก็บึดร้อนบึดหนาว อากาศก็เปลี่ยนแปลงมื้อนี้ฮะลุกขึ้นมาคือว่าลมพัดเย็นจอยวอยอยู่พี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนเด็กน้อยมักเป็นไข้ได้ เป็นไข้เป็นหนาว นี่น้องใหม่ลุกแต่เช้า สบายดีป้าลุงแน่ลูก
จำปะนะ
นางวันใหม่ยังมัดผมอยู่
จำ จำปะนะ
น้องมิวสิลงหดผักบ่ลูก
โบ
สบายดีจ้ะป้าลุง
วันใหม่ไปหานุ่งแสงแขนยาวไหมลูกลมค่ะเย็นค่ะน้องมิวเรายังนุ่งแล้วปะลูกปะลงสวนปะ
ไปเลย
มาหน่อยพี่น้องมาหน่อยเฮือนเอื้อย เพิ่นเอามาเลี้ยงสองโต
มาหน่อยประตูเด้อจ้า ช่องโต
<laughs> ใช่อีกตัวหนึ่งด้วยสลูก
ตัวหนึ่งมันอยู่ในนอนอยู่
ตัวหนึ่งอยู่ในแก๊สน้องมิวอะ
นี่
ไม่ใช่ว้ายสองตัว ไม่ใช่ลูก อืม
อันนี้
ห้องเลย
อันนี้คนนุ่มนี่
คนนุ่มตัวไหนคนนุ่มตัวสีขาวปะ
อืม อืมอันนี้คนคนแข็ง
คนแข็งกับคนนุ่ม <laughs> ไปลงไปหดผักปะเอาเอาไม่ไปนอนไว้ในคอกคือเก่าเลยลูก
อันนี้ ออกมัน
อืม <laughs>
เจ้าก็จับต้นกล้วยนำได้เหมียว
น้องมิวลงแล้ว หนทางลงกะ
บ้า
ชันๆพี่น้อง
ต้องจับต้นกล้วยลองข้างนี่
เออตัวลุงเราคุดอันนั้นเป็นอันนั้นนะลูกเป็นครัวได้ครัวกระไดฮะเด้
หล่นลง เราเห็น
อืมเห็นว่าข้างในบ่อัน
อืม นี่เลยเห็ดครัวกระไดลง
เอาไม่พ่อจะอะไรก่อน
อืม ปลูกมะเพ็ดหัวจิงไข่กุ้มมังหงพี่น้อง
ว่าจะไม่นำ
นั่นก็ผักบ้งกิน จนสิหมดแล้ว
แม่ตักกันแม่ แม่
ก็ผักหอมป้อมหอมป้อมผักชีผักกาด
แม่อันนี้ยังลายตัว
น้อยนี่กำลังสิปลูกนานใหม่แล้วพี่น้อง
นี่ อันนี้บอดหนังโฮส
อันนี้ก็ปลูกผักเทียมกับหัวผักบัว <laughs> น้องมิวเพิ่นจืดเลยพี่น้องผักหยังนะลูก ผักหยังนะ
ผักหอมบัวกับผักบงป้าแม่ผักบงหวานจ้อยๆใช่ไหมผัก
ผักบัว
แม่มัน
หอมป้อม
ไม่เน่าลีนะ
ตัวนี้หอมเฉิม อันนี้ก็หอมบัวพี่น้อง
ผู้แม่
อันนี้ก็ผักกาด
เสียงหมาหน่อยอยากออกเนาะแม่เนาะ
นี่ผักบุ้ง หน่อไม้
ไปกินแล้ว
อยู่เฮือนป้านี่แหละพี่น้องเฮือนเอื้อยสนางทางหลังเฮือนนี่แหละ
หดบ่แม่ แม่หดบ่
ดินก็บ่แม่นดินเฮาดอกดินเพิ่นเพิ่นให้ปลูกหั้นนะพี่น้อง เบิ่งแม่ตักน้ำเบิ่ง ไม่ได้เป่งน้ำลงมาใส่อะ เป็นมือกล้องใช้น้องมันใหม่เป็นมือกล้องให้
แม่จะเป็นคนโหด
สนางเลยพี่น้อง
อันนี้ก็แม่นาง หดน้ำดอกไม้เลยจ้าว่าลง
รถพักแม่นรถน้ำดอกไม้
<laughs> หดจะคาบแม่
ข้าวแรงลูก
เจ้าแรงมันอ่ะ
ตอนเพ่นบ่ได้หด
แม่เอาเอาอย่าพดลูกกินบ่
แล้วบ่ให้หดผัก
หดโลดอ้อยหัน
ต้องเอาจะพัก
ให้หดแต่ผัก
อ้อยบ่
น้ำสิเมิดนะ น้ำไม่คุย
น้ำสิหมดแล้วแม่
ไหน เมื่อแล้วเราก็จังเปลี่ยนลงมาใหม่
แม่เดี๋ยว แม่จะหนาวหดเออ สองอัน จะมาสองอัน จะมาสอง งานนี้แล้วปลูกแล้วนี่เดียวนี่ ปลูกแล้วนะ
ยังตัวนี้ลูกยังไม่ทันได้ปลูกตัวนี้ อันนี้ไป
ยังเอา
ไปโหดตัวหน้าแล้วก็
สวนผักบุ้งนี่ก็ใหญ่ไว้อีหลีเนาะแม่เนาะ โพ ผักอีช้างอันนี้แม่
มัน ฮะ
ผักหยังอันนี้
ผักซี่ลูก
แม่จะหดตัวนี้ลอยด้วยก็อยากหดตัวนี้
มันนักไอ้บัวใหญ่ลูก
คือว่านี่ให้ยังย่อได้
เอาได้ อือจะนายไม่ให้โฮดผู้ไปโฮดพักตัวนะพู โฮดดอกหมอกดอกไม้ก็มะเขือพอลูกพักนางตูพอ
หดออกหดอ้อยนำเนาะแม่เนาะ
เย้
เออ
อ้อยเอาหดโลด มันใหญ่จังได้กินเนาะแม่เนาะ
นี่แม่
หลายเด้ออ้อย
แม่พักอีหยัง
ผักซี่ลูก
พักซี
ยังผักบุ้งอย่างเดียว
แม่กินน้ำมันนี่แม่
ไอ้อันว่าหวานได้ไหมผักบุ้งนี่ค่ะ
ผักบ้งธรรมชาติกะหวานเลย
แม่อยากเด็ด
ใส่แต่ปุ่น
แม่อยากเด็ดไปกินเลย
ใส่แต่ปุ่นขี้แบ้
แม่ต้องเจียนถั่วเหลืองสี
ฮะ
ดำๆเนี่ย แม่แกงถั่วเหลืองสีดำๆ
เราใส่ปุ่นเราใส่แต่ปุ่นขี้แบ้ในบ้านผักเขาปลูกเอง ธรรมชาติ
เราไปหดตัวเทิง ตอนที่หนึ่ง
ไปเมื่อไรกันล่ะ
น้องมิวเพิ่นก็ฮดด้วยพี่น้อง <laughs> ฮดไปลูก เออฮดไปกองมะเขือฮะ
อย่าหดลายได้
ฮดไปฮดไปคุ้มใหม่อีกลูก
พี่มิ้วอ้ออีกไปทางหลังจ้า
ฮดไปหั่นเด้ค่ะ
น้ำซึ่งกันมืดเอาผู้ลาดาเด้อ เอาผู้ละบู เอาเอาผู้ละบัว
พุลบัว <laughs> เอามาแม่ตักขึ้นให้มา
มาที่เอาไม้แบบนี้
ไม่ไม่
ตักน้ำให้น้องมิวก็ได้พี่น้อง น้องมิวก็ฮดเลย เออฮดฮดน้องมิวลูก <laughs> ฮดฮดเอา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 ผู้หามบัวก็เอา <laughs> พี่พี่ใส่นี่ลูกใส่พี่ใส่พี่ป้าเราเปล่งลงมา
นี่แม่เป็นสีเอา
ฮดแล้วแม่ลุงฮดจริงเขาขึ้นเทิงผู้ขึ้นได้บ่มาแม่ให้เอาไม้ขึ้นไว้ลูก ได้บ่ได้ล่มนะคะ
ลมเด้อ
เดี๋ยวตัวเป็นคุ้มเป็นคุ้มมาเดี๋ยวหัวสิงไข่หายาดอกตัวนะฮะบ่ฮดก็อยากหัวสิงไข่ฮะ
ไม่แม่
เออฮดแต่นั่นแหละโตใหม่ลุงเกียนเราตอกตอกไปให้ลูก อืม ฮดแล้วแหละได้อยู่เทิงในพักนางตู่ได้ลูก กับก้มมังหงค่ะ ให้เอาไม้ฮดให้ได้ลูก
ตอนนี้เริ่มเต็มไหม
ฮดฮดลูก
ไม่เต็มแหละ
ยังหากระเป่งใส่ เป่งน้ำขึ้นมาแต่เทิงหมดเลยพี่น้องลงมาหดอยู่ลม
แม่มันเปิดแบบใดเขาก็
อืม เดี๋ยวตัวนี้ได้ลูกเออ อ่านี่เฮ้ยพวกอ้อยทั้งเทิงพวกอ้อยตัวนะคะ
ล็อก
หดแล้วบ่
อ้าวอ้าว อ้าว
ขางหัวก็มีแต่ เครือหญ้าพี่น้อง
แม่อยาก
โอคิเล็ก
แม่แม่หัดไปเบิ่ง
ได้กินผักบุ้งก่อนหมู <laughs> อารุดแล้วตู้น้ำฮะ
แม่บ่นในบักนี้ ประตูน้ำรถเรา แม่เหยียบด้วยนะ
อ่ะน้องมิวลาป้าลาลุงสนุก
คลิปหนึ่งก็ที่เราไปก่อนเลยจ้าผ่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องยานั่งไปกันเองเลยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ